นี่มีข้อแนะนำสำหรับชุมชนที่อยากจะกำจัดโรคไข้เลือดออกให้ห่างไกลพื้นที่ตัวเองนะครับจากตัวอย่างภูมิปัญญาชาวบ้านที่คิดค้นและดำเนินการโดยกำนันตำบลหนองฮีที่อำเภอปลาปากที่นครพนม โดยอาศัยความมีวินัยของทุกคนในชุมชนทำให้พื้นที่ที่ติดอันดับมีไข้เลือดออกสูงที่สุดในจังหวัดปราศจากไข้เลือดออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว ติดตามวิธีการเหล่านี้กับรายงานคุณโสธิดาโชติวิจิตรครับ
ผมเคยไปร่วมนะครับ ไม่ถึงสองนาทีผมนี่จะตายก่อนนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายอย่างนี้ต้องซ้อมนะครับ ถ้าไม่ซ้อมไปไม่รอด
การรำพลองไม้เท้านี่นะคะไม่ใช่แค่การออกมาโชว์ท่าเก๋ๆเฉยๆแต่ว่าเป็นกิจกรรมที่เขาทำกันเป็นกิจวัตรค่ะเพื่อส่งเสริมให้ผู้สูงอายุที่นี่มีสุขภาพดีจนกลายเป็นโมเดลสุขภาพดีทั่วหน้าที่กำหนดโดยผู้นำชุมชนและกลายเป็นส่วนหนึ่งส่วนเดียวเท่านั้นนะคะที่ทำให้กำนันตำบลหนองฮีได้รับรางวัลการปฏิบัติงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ค่ะ
สมาชิกรุ่นใหญ่ราว ห้าร้อย คนจะรวมตัวกันเต้นทุกวันจันทร์ ทำติดต่อกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนตอนนี้นายเทียมศักดิ์บอกว่านอกจากจะได้ท่ายากกันแล้วยังทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นด้วย กำนันสุทิศบอกว่าการออกกำลังกายสำคัญมาก เพราะต้องสร้างพื้นฐานสุขภาพให้แข็งแรงก่อน แต่ก็ยังไม่พอ เนื่องจากพื้นที่นี้มีต้นไม้ขึ้นรกทึบ จนเคยเป็นชุมชนที่มีสถิติโรคไข้เลือดออกระบาดมากที่สุดในจังหวัดความอ่อนแอจุดนี้เป็นแรงผลักดันให้เกิดแนวคิดต้านโรคอย่างจริงจัง ด้วยการใช้มาตรการทางสังคมโดยมีธงเขียวธงแดงเป็นเครื่องมือ
โดยส่วนใหญ่แล้วคนคนไทยเนี่ยเสียอะไรเสียได้แต่เสียหน้านี่ไม่ได้เลยโดยใช้หลัก ธงแดงกับธงเขียวนะครับโดยที่ทางอสมเองนะครับก็ไปร่วมกับชุมชนเนี่ยร่วมออกสำรวจถ้าหมู่บ้านไหนนะครับตรวจพบว่ามี ลูกน้ำนะครับลูกน้ำยุงลายเราก็ ว่ากล่าวตักเตือนก่อนอันดับแรกนะฮะถ้ายังมีลูกน้ำยุงลายอีกปักธงแดงเลยทีนี้ผู้ใหญ่บ้านกำนันประกาศเลยครับว่าบ้านเลขที่นี้นะครับ มีลูกน้ำยุงลายนะครับเนาะเป็นการใช้มาตรการทางสังคมนะครับคือ ทุกคนส่วนใหญ่ก็ไม่อยากเสียหน้าไม่อยากอายขึ้นหอกระจายข่าวนะฮะหลังจากที่เราทำตรงนี้ไข้เลือดออกเราไม่ระบาดเลยนะครับ
นอกจากมาตรการธงเขียวธงแดงแล้ววิธีการป้องกันก็ใช้หลักการที่กระทรวงสาธารณสุขแนะนำทั่วไปเพียงแต่เคร่งครัดและมีเจ้าหน้าที่ตรวจตราอย่างต่อเนื่องโดยการใช้มาตรการ ห้าปหนึ่งขอ หนึ่ง ปิดฝาโอ่งภาชนะให้มิดชิด สอง เปลี่ยนน้ำทุกเจ็ดวัน สาม ปล่อยปลากินลูกน้ำ สี่ ปรับปรุงสิ่งแวดล้อม ห้า ปฏิบัติโดยไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ และหนึ่งขอคือการขัดล้างภาชนะก่อนเปลี่ยนน้ำใหม่ทุกสัปดาห์ การทำพื้นที่ที่เคยมีไข้เลือดออกระบาดอย่างหนักให้กลายเป็นเขตปลอดไข้เลือดออกได้นั้นใช้เวลานานถึง ห้า ปี และสิ่งสำคัญนอกจากความมีวินัยและความร่วมมือของคนในชุมชนแล้วคือระบบเงินออมเพื่อสร้างเงินหมุนเวียนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมในชุมชน
คือทุกวันที่ห้าทุกหลังคาเรือนต้องมาฝากเงินออม ออมแล้วก็กู้ โดยการจัดการบริหารกรรมการเลือกกันขึ้นมาบริหารจัดการรักษาเงินกระบวนการเรียนรู้ ถึงหนึ่งปีก็ต้องมาใช้ทุนคืนเก็บเกี่ยวผลผลิตขายข้าวขายน้ำก็มาใช้คืนแล้วก็กู้ต่อไปเราจะเป็นวัฒนจักรอย่างนี้เราพึ่งพาตนเองได้ในระบบเงินออมโดยเราไม่ต้องไปง้อทุนนอกระบบไม่ต้องไปง้อธนาคาร
ผลงานของกำนันตำบลหนองฮีที่ทำให้ได้รับรางวัลกำนันปฏิบัติงานยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ยังประกอบไปด้วยความสำเร็จในการสร้างช่างเงินช่างทองโอท็อประดับ ห้า ดาว แก้ปัญหาแรงงานเข้ากรุงเทพและผลงานหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดโดยความร่วมมือของคนในชุมชน
และจากความสำเร็จของระบบเงินออมและความร่วมมือของคนในชุมชนนะคะยังทำให้เกิดอีกหนึ่งผลงานสำคัญค่ะก็คือชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่จะทำหน้าที่คอยป้องกันยาเสพติดรวมถึงเป็นกำลังเสริมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งกลางวันกลางคืนโดยที่ไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆทำให้ชุมชนนี้มีความสมบูรณ์ทั้งผู้คนแข็งแรงปลอดโรคและปลอดภัยค่ะโสธิดา ชวิจิตร ข่าวสาม